ทุบอยู่ดอก
อืม อืม
วานนี่ว่า
อ่าเผาเด้ออย่าให้มันไหม้เด้อมื้อนี้เด้อ ที่น้องเพิ่นเผาจดเผาจอนะคือยันมันไหม้มวยพี่น้องเอาน้ำหวดอยู่บ่ หืม
อืมเอาน้
อ่าน้ำหวดมันชุ่มเก่งๆพี่น้องเอ้ยพวก ซอยพอเนาะ ย้อนอยากได้เฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย ว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าตั้งใจสิซอยแล้วก็ พากันเฮ็ดโดยที่บ่ได้จ้างซุ่มจ้างสร้างดอกพี่น้องเนาะตัวที่ว่าลื้อถอนอย่างอ้ายแล้วเฮ็ดเองเล่า อ่าทีมงานมาก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ผู้บางคนเคยกินน้ำนี่เราไปกินน้ำไปท่านมันเจ็บท้องนะ บางคนก็บ่อิ่มแน่
นี่ได้บักละนั่งเฝ้าเขา
แล้วว่าท่านจ้ะ
<laughs> เอาสบายดีเด้อเนาะ โดย ระวังเด้อมื้อนี้เด้ออย่าให้ไผไหม้หวดอีกเด้อมื้อนี้เด้อ เนาะใช้อันหวดตัวใหม่บ่นี่ ฮะหรือว่ายังหม้อเก่าบ่ยังยังตัวเก่าบ่ เปลี่ยนใหม่แล้ว เบิ่งฮะ
บ่เปลี่ยนเป็นนี่หรือบ่เรื่องมือเรื่องหยัง
โอ้เปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้องเนาะ พัวแล้วบ่มีเต่าพี่น้องเนาะบัดยาม
ประมาณจะกู
อ่าไผมันลวกขึ้นมาแล้วมันไหม้ อ่าหนึ่งหนึ่งเข้ามื้อละเทื่อใช่บ่จะบ่ หรือว่าเช้าแรงบ่
บ่รวมทั้ง
เออหนึ่งเช้าแรงพี่น้องเนาะ
สิบปลายพุ่นจักเนาะ
อ่าเถอะ
ไม่
เผาหวดเข้าพอเพิ่นว่าย่านไผลวกไผใหม่อีกว่าซั่นเนาะอืม ก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่หยังมันละ
แต่ว่ามันบ่คือเฮาดังเตาได้
ไม่แปลง
เฮาดังเตาแล้วมันอ่าก็บ่ลวกปานใด
อันนี้นี่เพิ่น
นะครับ เพื่อนเพิ่นนี่ก็เพิ่นทุบ เพิ่นพากันทุบบึ้มบั่มบึ้มบั่มแล้วเลยได้พี่น้องเนาะ ยังยังแต่เครื่องตัวนี้มันบัด ยังสิทุบอีกอยู่เนาะ อันนี้ดูว่าเพิ่นสิเอาไว้ เฮ็ดแอวมันเลยบ่หรือว่าจังไดได้ก็ไม้เก่าแล้วบ่ว่ามันบ่ได้มีเหล็กพี่น้องเนาะ มันยังบ่ได้มีเหล็ก กระเบื้องนี่ก็ ถามน้องเพิ่นว่า มีคนเอามาให้ว่าซั่นเอ้าเนาะไว้ใจดีแท้พี่น้องเอ้ย อะจังใดก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเลย กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนอ่าไอ้สวนเนาะพ่อฮ้างลูกห้าพี่น้องเลย อ่าอยู่ในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลง ทางบ่าวจิตบ่าวสาลีเพิ่นก็ปุ๊ไปยืนลงคลิปอยู่พูนพี่น้องเนาะ อยู่นี่ก็ค่อนข้างที่ว่าอึดคลิปอยู่ จังไดนี่ยังกี่ทุบอีกอยู่บ่นี่ ฮะ บ่าวจิต มาได้ บ่ทันพูดได้ <laughs> อีเนาะ อืม ทุบนี่แหละพี่น้องเนาะทุบให้มันเบิดแล้วก็จังสิก่อขึ้นใหม่พี่น้องเนาะ อ่า ทางใดทาง อันนี้ก็ ยังบ่แล้วได้เนาะเฮือนครัวตอนนี้ยังสิ ยังสิอัน อันนี้ออกมาอยู่บ่หรือว่าจังไดบ่แซนอันนี้ยังสิก่อออกมาอีกบ่ หรือว่าหรือว่าพอสำนี้บ่
เนาะ
หรือว่าเบิดแล้วบ่สังกะสี
ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น เนาะสีก็ได้อยู่ก็
เออเนาะเนาะยังอยู่
เปิดโลกเธอสินะเฮากินข้าวอยู่พี่สิเด้
เออเออเอาไว้ข้างยามฝนตกเนาะแต่ว่าเบิ่งกับพายุเบิดได้ ข่าวก็ว่าวันที่สิบแปด จังได เผาโยใกล้สิสุกแล้วบ่ หืม โอ้ยสิเฮ็ดหยังกินแมลง หืม ได้หยังกินได้หยังกิน บ่ฮู้ครับ โอ้ยเนาะ งบงิบงิบอยู่พี่น้องเลย <laughs> เอ้ย นี่ก็กินหลายก็ยันเมาบ่ตาก็ได้เนาะ น้องเพิ่นกินก็บ่ได้เด้นี่
ได้แล้วเด้
โยบัดกินเลย <laughs> เอา ไหนตัดคลิปบ่ ยังบ่แล้วอยู่
คลิปแล้วดังโก้เค้กอยู่
อืม เออเห็น เห็นเจ้าลงคลิปเมื่อวานนี่คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเสานั้นยกเลิกบ่สองเสา เออแบบมันเออสามเสาแล้วนะ
สาม สาวนั่นมันบ่
เออเพราะว่าเอาอะไรก็เอาตามกำลังงบเฮาแม่นบ่
แม่น
อืม
แรกก็เพิ่นว่าอยากเฮ็ดแบบนั้นแหละแต่ว่าเฮา
เออเออ อย่างไรบาดคือย่อเบิ่งเลย
งบเข้ามาเพิ่มแล้ว
อ่าเออ
ก็เฮ็ดไปบ่ได้นะค่าสร้างมันก็แฮง
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนั่น บอต้านะเห็น เอฟ ซี เพิ่นเม่นในช่องแหละว่าทางเบาลาวก็มีว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นบอกเจ้าบ่หรือว่า
บ่ได้
เอา
เพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องเรือนส่วนหลายเพิ่นก็มีแต่
เออ
เพิ่นก็ไปเคลียร์เรื่องลูกเรื่องเมีย
ยันว่า ดำเนินดำเนินอย่างอื่นเนาะ
อ่า
นี่บอต้าก็เว้าตามที่ เอฟ ซี เพิ่นเม่นซื่อดอกนะบ่บ่ฮู้ดอก
ครับข้อยก็บ่ได้ฮู้ได้บ่ได้มีหยัง
ว่าจังใด เออเพราะว่า
มีเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกเราเด้ถ้าว่ามีหยังก็บ่จัก
เพราะว่าเห็น เอฟ ซี เพิ่นเม่นมานะ
ยันยันมีคนละอย่างเพิ่นก็คุยกันเรื่องลูกเรื่องเมียพุ่น
อ่าอ่า เพราะว่าเราดำเนินการตอนนั้นเนาะ
แม่นๆเพราะว่าเรื่องบ้านนี่คือยังเพิ่นบ่ได้ถามหยังเลยอะนะแต่ว่ามีเพิ่นก็สิถามคือว่าฉันเว้าแล้วแต่ว่ามีหยังไผมีหยังก็มาบอกว่านะ
อืม แจ้งเนาะ
อ่า
อืมแจ้งกัน
เฮาก็จังสิได้ฮู้เด้
ว่า
เอออะไรที่ว่ามีเฮาก็เอาไปแม่นบ่ล่ะเออ
บอกผู้ใหญ่เพิ่นเนาะแบบว่าถ้าว่าเออเพิ่นถามลูกเอ้ยนู่นนี่นั่น
เออ
มีระบ่สินะ
แม่น
มันจะได้บอกเพิ่นถูก
ถ้าว่า ก็สิได้ฮู้นะ
แต่สรุปแล้วบ่ได้เฮ็ดทรงโมเดิร์นเหมือนเนาะ
บ่ก็เฮ็ด ก็ธรรมดาเด้อเด้
เฮ็ดก็อันธรรมดาทรงสลบอันตามเสาเลย
อ่ะ อ่าเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดนี่ก่อนนะเฮ็ดให้มันนั่นก่อน
ไม่เสร็จตัวเฮือนก่อนเนาะ
อ่าอ่า
อ่าๆพอพูดไปหลายโอ้
เฮ็ดตัวเฮือนให้มันแล้วก่อน
พอมาเผาระบาดนี่ โดยสบายดีอ้าย โดยโดยเป็นจังได มันอ่าแต่ชุกอยู่บ่
สุกอยู่ดอก
อืม อืม
วานนี่ยังว่า ว่า
อ่าเผาเด้ออย่าให้มันไหม้เด้อมื้อนี้เด้อ ที่น้องเพิ่นเผาจดเผาจอนะคือยันมันไหม้มวยพี่น้องเอาน้ำหวดอยู่บ่ หืม
อืมเอาน้ำ
อ่าน้ำหวดมันซุ่มอันอันนั้นยังสิทุบอีกอยู่หรอวะ
จังว่าหัวเสาหั่นบ่
บ่แล้วอันแอวน่ะ
จังว่า
ไปเคาะออกก็แล้วนี่ อัน
ให้มันจำเลยบ่
เออ
เออก็ได้
เพราะว่าแอวน่ะเฮาสิได้ก่อใหม่อยู่แล้วมันบ่มีเหล็กแม่นบ่บ่แซน
โอ้
เออเฮาก็ต้องได้เฮ็ดขึ้นใหม่แม่น
เออ
ไปขุดดูดิเอาดินใช้ก็แตกอ้าวบ่ได้น่ะ
ป้าไปท่านไปท่านก่อน
เออ
ได้
อืม
ป้าไปท่านก่อน
ป้าฉันก่อนบ่
บางทีเขาไม่มีวิธีแนบลงไปเลยกับเด็กยิงกลับไปเลยกับเทขึ้นไปเลย
เออไปจะอายไปเบิ่งดูเนาะ บ่แม่นมัน คุยให้กลัวแขกคนเฒ่าบ่
ฮะ
เบิ่งดูหั่น เว้านี่แล้ว แต่ว่าไปเฮ็ดแอวเลยบ่คุยคือแขกคนเฒ่านี่บ่วะ
จังว่า
เสาเนี่ยบ่
ต้น
บ่อันนี้
ทุบไปทุบ
นี่ เฮาบ่มีเหล็กบ่มีหยังใช้มันเอาดินมันต้องได้ก่อเช้าได้เนาะหน้าเช้า
เพิ่นว่าทุบก็ทุบ
ตัวนี้ก็มันมีเล็กอีก
บ่ได้มีนะเนาะ
บ่อันนี้ก้อนบอกบ่มีเหล็กแล้ว
เออ
แต่ว่าจับกันสิ
เพราะว่า ตัวนี้ได้เป็นหมอหับแห้งหมดเลย
เออ
ตัวเอวได้เนาะบ่ต้องได้สอดเหล็กใช่ไหม
เอาได้ทุบเนาะ
อย่างฉัน เออ
เออ
แม่นว่าบ่คำเพิ่นต้องได้ถอดเหล็กเทคานเอวว่าตัวนี้มันสิยึดเสาได้แม่นบ่ยึดเสาบ่ให้เสาเอ็นเสาโยกเด้นะ
ทุบจำทุบจำเลยเนาะ
เออ
อาจารย์ย่าซุ่มพายเด้อ
กลางก็ยังก็คือชีได้ไปเดียวกันเบิดนั่นแหละ
เออ เอาอันนี้บ่แม่นว่าบ่ต้าเว้าเอาได้พี่น้องเนาะสำเฮาบ่จองบ่เอาเหล็กจองโอ้เสามันก็ไปแล้ว
ให้ ซุ่มพายได้ย่าเด้อ
เออให้มันเป็นเพียง
สิจัดให้เป็น
อ่า
เสากลางก็ยังคุยโลเลโลเลอยู่อะ
ระเบียบมื้ออื่นนี่
ฮะ
เสาใกล้เจ้านะ
ตัวนี้ป่ะตัวนี้ป่ะ ว้ายอ่าพี่น้องเนาะอ่า มันต้อง มันต้องได้เอาเหล็กยึดยึดพื้น
บ่มีเหล็กนะ
บ่อันความพันเสานี่
ได้
เลิกจะบ่
อันนี้ฮะแมตรหนึ่ง
เม็ดนึง
เอออยากให้มันถือกับเสาตัวนี้ด้วย
เออ
อันนั้นก็มัน มัน สั่น
อ่าอ่า แมตรหนึ่ง
แล้วก็ บ่ได้เทแล้วว่ะ
เทได้
เทตีนมัน
พืช เทหน่อยหนึง
อืม จังไดจังไดมันก็ได้เอาออกอยู่แล้วอันตัวเก่าอันนี้มันน่ะ
เออ
เราได้เอาปรับใหม่ อ่าใส่เหล็กอ่าจองใหม่ เรือเพิ่นเช็ดเฮือนทรงใหม่บ่
จังหวะนะ
ยันเห็ดจำชงไม้เฮือนเบาสิงนี่นะโอ้จำชงไม้กับตารางนี่สูงแต่ได้นี่เนาะบอกครับสูงได้นี่แต่เวลอยู่ได้นี่บัดเพื่อ
แต่ว่าซ้ำมันกับมันบ่เราอยู่ตะกี้มันจะ
เอ่อ
มันยังจะ
บาจิต บาจิตเอาโทรศัพท์ข่อยมาแน่หัวได้แล้วบ่บันทึกคลิปนะเพราะว่าตัวนั้นช้าได้ตัวนั้นยังบ่ยังกลับมาพี่ก็ได้สามชั่วโมงก็บ่ได้ได้นะก็ได้มาพี่บ่ได้อัปโหลดดอกข่อยอันบันทึกคลิปซื่อ
ระวังจักปีได้เหรอนะ
อะไร
โก้นี่เพิ่งตื่นหรือบ่
ก็ช่วงเดือนสิบช่วงเดือนเดือนหนึ่งเดือนสอง
อันนี้ได้
ไปหาเงินมาได้แล้วก็ซื้อปูนเทื่อละสอบสองสอบแม่นบ่อ้าย
เออ
อืมความตั้งใจอยากได้เฮือนพี่น้องเนาะ
เดือนสองเดือนสองเดือนสามนี่แหละเดือนสองเดือนสามทางเสาแต่ปีกายนี่
กายนี่
อันนี้นะก็จีทุบแบบถมอยู่พื้นนี่เลยบ่อ้ายตัวนี้ก้อนนี้มันนี่
แม่นละ
อืม
ผมปลาไว้นี่เนอะ
ย่านว่าแบบอ่าเอาไปขังบอลดังพื้นดังไฟหรือว่าไปถิ่มบอลแทนทางทางเข้าทางผู้เนาะเรียนจะเรียกว่าเลี้ยงอันบอลเข้าทางหรือว่าคักประจัก
อันนี้บ่
อืมเนาะเป็นแพทย์ไปเปไปเปสิ
ไว้ ไว้เรียงแถวนี่ก็ได้
เอาไว้
เวลาถ้าย่างไปเห็นบนดินมันบวมมันหยัง
บอลเฮาล่างถ้วยล่างบ่วงฮะเนาะเฮาเลี้ยงตัวต่อกันแล้วก็บัดแรกก็กอยน้ำปูนหวดโลดก็โอ้ย
ทักไปยังสิ
เออตั้งอุตั้งแองตั้งอ่าบอลล่างถ้วยล่างบ่วงมันก็บ่เปื้อนอันนี้คือความคิดบ่ต้าดอกว่าเนาะแต่ว่า
แม่นของ
อ่าสิสิสิเอาแบบ
อืม
คือบ่ต้าว่าก็ลองเบิ่งมันก็บ่เปื้อนอีกกัน
เสาลงมาเช้านี่ก็
เสาร์นี่บ่
อ่ะ
เออลงมาเสาร์นี่
อืม
ตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลยเนาะผู้เดียวเนาะ
เอาไม้ทางเอาได้
เอามาทางเอา
มันยังย่องผู้เดียวแล้วบ่
กับลูกและ
เออ
มันก็บ่ยากดอกมากบ่คือประกอบ
บ่คือบ่คือประกอบ
อ่า
ประกอบยาก
ประกอบแล้วยากเนาะ
แต่มากนี่เขาเดียวเนาะ
<laughs>
มาข้าวเดียวอันยาซุ่มอุ้ยเด้อนี่เด้อไว้เด้อ
หามสุมไพ่หดเข้าสุมไพ่หดเข้า
นี่เด้อยาเอ้ย
ปบแล้วหันยกอยู่ใช้ฮะบ่เห็นแล้วไฟหดเข้ามอดแล้วหันบ่เห็นได้อ้ายเอ้ย
ไปเลย
โอ้ไพ่น่ะอุ้ยบ่
อุ้ย
อ๋อสุมอุ้ย
อุ้ย
สุมอุ้ยไพ่น่ะคืออุ้ยดังไฟเพิ่นแน่เพิ่นว่า
อันยาอันยาเอาซุ่มอุ้ยไปไปเลยอันเนาะ
อุ้ย
อันยาบอกไว้
อืม
อ่าเนี่ย
สอุ้ย
มันขาด
เด้เนาะ
สิว่าแห้งก็แห้งโพด
อุ้ยนี่
อ่าพากันเฮ็ดหยังเอ้ย
สุมอุ้ย
เพียงเลยเด้
อืม โอ้ย
ขนาดที่ พื้นอันชาวตีนชาวอะไรก็ยังติงอยู่เนาะเสาตัวกลางอะเนาะ
อืม เช้านี่ฮะ
เนี่ย
เออ
ต้องเลยถมดินได้
ได้ยึดไม้แล้วเฮาบ่ยึดไม้เฮาบ่นี่ไม้เฮาขึ้นนี่ก็ห้อย
ไว้ซื่อ
เผลอเผลอได้ฮอดซิกฮอดจัดมาเที่ยงไม้พุ่นนี่น่ะ
จับไม้แล้วเบิ่งมันเหนื่อยทั้งนั้นต่ำเลยนะ
แม่นบัดช่างเพิ่นเฮ็ดรีบ เพิ่นโอ้ย
ขุดดีได้เนาะ
ต้องได้มันต้องได้เฮ็ดไม้เบิดอยู่แล้วนี่
เออ มันต้องได้ซิกได้อย่างไม้แหละมันเซไปแหละ
ดีบ่ดีบางทีอาจจะได้ย้ายออกแต่บ่นี้นะคันว่าเพิ่นนี่ดีนะ
อ่า
ต่างมาเบิ่งก่อนเนาะ
เช่นเพิ่นย้ายอันเดอะเสาอันใหม่ จับน้ำเทียงใหม่
คอยเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเราอะ
เฮ็ดทีละเล็กทีละน้อย
ทุบปอกๆที่ข่อยเอ็นเบิ่งมิ่นกินนี่
เฮ็ดหยัง
เอฟ ซี เพิ่นว่า
ฮะ
คือพากันรวยแท้ว่าซั่นเฮ็ดเฮือนแล้วพากันทุบทิ่ม
โย เฮ็ดอะไรฉัน ให้อันเอาก้อนบ่เก่านี่บ่ฉันโก
อันนี้นี่จักสิว่าจังไดเด้อพี่น้องเด้อคือเฮือนนี่เฮามีแบบแผนเฮ็ดไหมเนาะอ่าคือตัวเก่ามันอยู่บ่ได้แล้ว
อืม
หนึ่งมาเฮือนเฮามันก็บ่แม่นเฮือนดินพี่น้องเอ้ยมันสิเป็นเฮือนไม้
ปรับปรุงนะ
เอาจังซี่ซะบ่บ่มันเบิด ผู้ใหญ่เพิ่นพอใจอ่าสิเฮ็ดใหม่ให้
โอ้
เอ่อตัวเก่านี่ เพิ่นให้ฮื้อ
แม่
แล้วก็
คือออก
เออเพิ่นมีงบ เฮ็ดให้ใหม่ซี่นะ
โอ้ย
อ่าเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละ
แม่
โดย
อ่าแต่ว่าเออเพิ่นว่าเออลูกเอ้ยเนาะซื้อปูน มาสาบเอาตัวเก่าเด้อหรือว่าซื้อบล็อกมาก่อเพิ่มขึ้นตัวเก่าเด้อเฮาก็ได้เฮ็ดตาม
ว่ากันอีกแบบนึง
แม่นแต่ว่าถ้าว่าเออลูกเอ้ยเนาะอ่าฮื้อออกใหม่แล้วก็เฮ็ดใหม่หยังใหม่มันแหนมหนาวก็ต้องเฮ็ดตามนี่นะ
แม่
เออ
ตามเพิ่นสั่งแหล้ว
โดยโดย
นี่คือตามรับผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
นั่นล่ะ พากันทุบปอกปอกมาหั่นโอ้ยคือพากันรวยแท้ว่าซั่นเพื่อนเฮ็ดแล้วก็พากันทุบว่าซั่น
<laughs> เออเพิ่นว่าหยอกไปชัก
ไว้ว่าเนาะ อ่าหรือว่าเพิ่นยังบ่เข้าใจบ่ว่าเนาะเลยอธิบายให้เพิ่นฟังซะก่อนจักหน่อย อ่านี่คือตามจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นอ่าว่าให้ทุบก็ทุบพี่น้องเอ้ย
คือเสียดายอยู่บ่ซะอ้าย
ฮะ
คือเสียดายอยู่บ่
บ่ได้เสียดายแล้วเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้
<laughs> ถ้าทุบแล้วบ่เฮ็ดอีป้าดูได้เนาะ จักสิว่าจังได๋ล่ะติ
มีสองเครื่องให้เจ้าเลือก
อืม
ทุบแล้วบ่เฮ็ดให้ว่าซั่น
อ่า เฮ็ดอีดอก
มันเราก็อ้ายเราสิว่าห่วยจำถกน้ำมันอ่าแอดซังใส่กล่องไผ่แล้วเราว่าลูกวูพร้อมบาทด้วยแหละ
อืม
บ่ยากเนาะเพิ่นเพิ่นว่านี่น่ะก็
เพิ่นให้
เออเพิ่น
เฮ็ดให้เนาะ
เด้
เพิ่นเอ่ย
แต่ว่าเฮาเบิ่งแต่ตาเปล่าเสานี่มันก็เซแล้วเสาเรานี่
โอ้ยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดลีเพิ่นก็ซิกแล้วนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่น
เรื่องของเรื่องเสานี่เนี่ยตอนว่าเสานี้สุกน่ะมันงื่อง่างบ่ได้บ่ตานี่นะ
เอาน่ะเบิ่งกว่าน่ะ
เออมันตื่น
นี่
อ่าให้ให้กลัวแขวคนเฒ่า
อ่า ระวังเด้อน้องเคยบ่แล้ว
เออจะไปอัน
น้องๆเพิ่นพากันมาจองทึบบ่ได้นี่นะ
มาจอกมาอีงหุบลงหันบ่แห้งแล้ว
มันเนื่องบ่ได้นะ
อืม
เป็นตาย้านอยู่เด้บ่อะไรก็ได้
ระวังเด้อระวังเด้อ ฝนตกฟ้าลงใหญ่น้องๆมันมาใกล้ได้มันเนื่องทึบลงมานี่โอ้ยหนักในเลยแหละ
ไปเหาะซะอุ้ยได้ยาเอ้ย
บ่แต่หดเข้านะใช้มีผู้เบิ่งอยู่บ่
จักซออุ้ยซออุ้ยอยู่
อืม สุอุ้ยน่ะแปลว่ายังไง
โอ้สุ่มนะ ซุ่มไพ่
จุ่มไผ่
เออ
จุ่มไผ่กดเข้า
เอ้าคือกันบ่กับมันบ้านเอเบีย
คือการอุย
บ่
อืมอุย
อุ้ยน่ะไผ่เนาะ
อุยไผ่
อืม
ดงนี่ดงนี่ก็เฮือนเหรอวะ
ซะ
ดงนี่ก็เฮือน
เออ
อืม คือกันอยู่เนาะบางครั้งกันเนาะ
แม่น ถ้า ถ้าถ้าแม่นะเบะใช่ป่ะแม่
เบะ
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 พ่อเด้
แม่นติว่าติ
เออเตะ
พ่อกับพ่อคือกัน
เออ เออพ่อนี่พ่อกันเนาะ
เอ่อ แม่น่ะเตะ
พ่อกับ
อืม
พ่อน่ะพ่อ
พ่อกับเพื่อ
เอ่อ
หลายคนหลายว่าเด้เนาะแต่ก็
ภาษาก็บ่คือกัน
เออ
แต่ว่าชุมเจ้ายังดีได้ชุมเจ้าฮู้ภาษาอันนี้ คือชุมทั้งเขาว่าเวียดว่าต้านี่แล้วแหละแต่ว่าเพิ่นเว้าภาษาบ้านเพิ่นนี่แม่น
โบ
อีหยังวะ
เออ อยู่พี่น้องแต่ว่ากระเบื้องของเจ้าบ่อ้าย
กระเบื้องไอ้พ่อนำมาให้
เออกระเบื้องไอ้พ่อเอามาให้
เออว่าสิรับเฮ็ดเฮือนให้เพิ่น
ฮะ
ว่าสิรับมุงให้เพิ่นเฮือนเพิ่นหลังนั้นเพิ่นซื้อเรือเลยก็
อ๋อเอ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 อ
งานให้เพิ่นแล้วก็จะเอากระเบื้องกระเบื้องนี้กระเบื้องตัวเรือนี้
อืมอืม
ให้เฮา
อืมอืม
โอ้มันตัวมันเลือนให้เจ้าเนาะ
ได้เฮือนแล้วยังบ่ทันแล้ว
อืมอืม
แนวนั้น
จักแผ่นนี่อ้าย
จังว่า
ฮอดบ่ร้อย
บ่ฮอ
หรือห้าสิบ
บ่ฮอดดอก
ประมาณห้าสิบเนาะ
ถ้าบ่มีโครงการเฮ็ดอิหยังกะลีซี่นะแต่ว่าถ้าว่าแบบป้าไว้ซี่สินะแนะนำเลี้ยงกบ กระเบื้องคักได้ เอาเลี้ยงกบเฮาเฮาผังนี่แหละ
ทางซักซักกันบ่
ชันขึ้น เออชันชันขึ้น
อ๋อ
สมมุติคือบ่มีแผนการเฮ็ดอิหยัง
อืม
เนาะอ่าเลี้ยงกบ ตอบโจทย์อยู่ได้
มีเงินจากป้าก่อนเนาะ
เออชาเห็นในคลิปดอก
นั่นนะ
ก็บ่ฮู้ว่าแผ่นหนึงเท่าไหร่กระเบื้องนี่เนาะ
ไปกับบ่บ่ค่อยอยากอันนี้เด้เดี๋ยวนี้
อืม
มีแต่โตซิ่ง
หอยบักละไผหัวเข่าหมดฮะไปไป ใส่เอาอย่างมาโอ้เอาติ๊บใส่เลย เออเถอะ เบิ่งดูสุกข้างในล่ะบ่ ฟ้าโป่งไปเลยได้อพี่น้องเนาะ ใส่น่ะ โอ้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  เนาะ โอ้บ่ได้ช่วยไว้ฮะ ฮะ เฮ็ดอันนี้เลย อ๋อ
เจ้า
เอา บ่ได้ช่วยบ่ทางเจ้าบ่ได้ช่วยบ่
โอ้โหคอยสวยค่ะบ่ได้สวย
เออ เฮ้บโอ้ยลูก เฮ้บ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ฮัดเออยับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เบิ่งฮะ เออ ก็ ฮอดฮอดฮอดเออ อ่อนแล้วอ่อนแล้ว เออเอ้ามันก็ชืดแล้ว เออพี่น้องเนาะ อ้าว เออแบบแบบบ่ช่วยเลยเนาะเอออ่ะเออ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 แต่แต่แต่ว่าเจ้านี่ช่วยเนาะเออเจ้านี่ช่วยเออแต่ว่า
ลาสบายด้วยอันโอ้ย
<laughs> เออแต่ว่าจุเพิ่นเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องเนาะเออเอาเอาเอาไว้ใช้ใช้เฮือนเจ้าอยู่ใช้เกาะเจ้าว่าน่ะละเฮือนเจ้าขายเครื่องบ่
เออ
เออโดยว่าซั่นว่าเบิ่งดูโดยว่าเบิ่งดู
โดย
เอออ่าอายเนาะพี่น้องเนาะ <sighs> นี่ละนี่ก็สังกะสีก็ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ย แนะนำได้แล้วบัดบัดนี้ลมมากับบ่ย่านไปได้เนาะครับเนาะ
โอ้ย
เออลมมากับบ่ย่านไปได้บัดคักแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งชงกะแน่นหนาถาวรอยู่บัดนี้คักแล้วเฮามีแต่ว่าจังใดก็อ่าทางบอต้าเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนได้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อ่าขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะหากว่าบ่บ่ม่วนนนหูจังใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ห้าโมงห้าโมงเข้าหกโมงเลยได้อ่าจังได๋สิทุบซอยพ่อบ่
อ่ะยาและมาทุบซอยก็ยา
เอออ่าอ่าอ่าทุบซั่นเออเนาะอ่าตึมตั้มตึมตั้มเลยเอาเฮ็ดเอ๊บเออเออถ้ามันคั่วสิกะเบิ่งเบิ่งอ่าขออนุญาตนะเออยันเป็นกาบลงซะเออไปแล้วแล้วเฮาเอาก้อนตัวนั้นบ่แต่งไว้เลียนอันบนตั้งถ้วยตั้งชามตั้งหม้อตั้งแหกสินะอ้าย
เออ
เบิ่งเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อนี่นี่นี่เอาลงเป็นกาบสิโอ้บ่ได้เด้เนาะบ่ได้
ลึกขึ้น ตุลุก
บ่ได้พี่น้องเอ้ยเออเออ <laughs> เออเนาะเอาเก่งเก่งเก่งพี่น้องเอ้ยพ่อซอยพ่อเนาะย้อนอยากได้เฮือนใหม่พี่น้องเอ้ยว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าตั้งใจยีซอยแล้วก็พากันเฮ็ดโดยที่บ่ได้จ้างซุ่มจ้างสร้างดอกพี่น้องเนาะโดยที่ว่าลื้อถอนอย่างอ้ายแล้วเฮ็ดเองเล่าอ่าทีมงานมาก็ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ยเอาเป็นกำลังแห่งใจให้เด้อพี่น้องเด้อมีแต่ว่าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุคนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย